ก็สวัสดีชาว One Punch Man กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะเอาเจนอต V สอง นั้นไปดวลใน arena นะครับ มาดูกันว่าเราจะเจอตัว ยู อาร์ หรือเปล่า แล้วก็จะเจอตัว เอส เอส อาร์ บวกหรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็ต้องรอชมกันได้เลยนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปดวลใน arena นะครับ เรามาอัปเดตในเซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์สาม กันดีกว่านะครับ ว่าเปิดมา หนึ่ง เดือนกว่าๆแล้วนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ ไอ ดี ของผมกันก่อนดีกว่านะครับ ไอ ดี ของผมตอนนี้อยู่ที่เลเวล เจ็ดสิบแปด นั่นเองนะครับ ค่าพลังอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบ นั่นเองนะครับ ก็พลังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีกิจกรรมนักผจญภัยเข้ามานะครับ ผมก็มาเล่นตรงนี้นะ เพื่อเอาของรางวัลต่างๆมากมายนะครับ มีของดีเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนเดินทางตรงนี้นะครับ ผมก็เหลืออีกประมาณร้อยกว่าเศษเท่านั้นนะครับ ผมก็จะได้อ่าตาของเมลูซ่าแล้วนะครับ มีใครได้หรือยังนะครับ ผมได้ช้ามากเลยนะ เพราะว่าเซิร์ฟของเรานั้นเซิร์ฟเปิดถือว่ายังไม่ได้เก่าอะไรขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้ดองอ่ากระป๋องม่วงไว้ด้วยนั่นเองนะ เลยต้องรอมาถึงเกือบวันสุดท้ายเลยนะครับ กว่าจะได้อ่าตัวรูปร่างตรงนี้นั่นเองนะครับ ของรางวัลก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีตลาดมือสองนะครับ ใครแลกอะไรไปบ้างแล้วนะครับ ส่วนผมนะครับ แลกเป็นตามังกรนะครับ แล้วก็หินพัฒนานะครับ เลือกหินพัฒนาฮีโร่หรือว่าปีศาจนั่นเอง แล้วก็มีการ์ดคืนค่า แล้วก็ตัวม่วงนั่นเองนะครับ ผมก็เอาตัวม่วงไปสุ่มตัว เอส อาร์ บวกนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยได้อะไรเลย แล้วสุดท้ายก็แลกเป็นการ์ดอ่าสีทองตรงนี้นะครับ มาดูกันว่าผมสุ่มได้ออฟอะไรนะครับสำหรับการ์ดสีทองตรงนี้นั่นเอง โอเคนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เราเอากระป๋องม่วงไปลงในกิจกรรมนี้นะครับ ค่าพลังเราก็เลยจะไม่ขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูอันดับพลังของเรากันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับอันดับพลังตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ แปดสิบห้า นะครับ โอ้โห คือตกมาไกลมากเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งนี่เป็นลิโอเหมือนเดิมนะ เพิ่มเติมคือพลัง สามสิบห้า ล้าน โอ้โห โคตรเวอร์นะครับ เขามีตัวอะไรบ้างนี่ พลังอย่างเยอะเลยนะครับ มีซุยริว อาชูล่า คาบุโตะ มีอ่าโบรอสนะครับ ยู อาร์ แล้วก็มีเมลชากาด ยู อาร์ มันจะมีอะตอมิก ยู อาร์ ด้วยนะครับ ที่เคยเห็นนะครับ โอ้โห ก็คือแบบโหดจะจัดเลย อยู่ อยู่คนละโลกนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟเดียวกันนะครับ มาดูตัวละครสุดเก่งกันดีกว่านะครับ ตัวละครสุดเก่งนะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับ นี่เขามีอะตอมิกด้วย ปั้นสุดด้วยนะครับ สุดกว่าเพื่อนเลยนะครับ พลังอยู่ที่ เจ็ด ล้านนั่นเองนะครับ ส่วนเรานะครับ อันดับที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ ยังเป็นเจนอสโนหนึ่งนะครับ โอ้โห ไม่มีใครปั้นหรอก เขาปั้นตัว ยู อาร์ นะครับ ส่วนเราอย่างที่บอกเลย <laughs> ก็คือไม่มีตัว ยู อาร์ เอส อาร์ บวกก็ไม่มีนะครับ เราก็ปั้นเจนอสของเราไปเรื่อยๆของเรานี่แหละนะครับ อือหือ ก็คือมีแค่เราคนเดียวนะครับ คนอื่นเขาไม่ค่อยปั้นกันแล้ว เขาไปปั้นตัวอื่นกันหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูกิลของเรากันหน่อยนะครับ กิลของเราตอนนี้อยู่อันดับที่ เจ็ด นะครับ พลังรวมอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านนั่นเองนะครับ อันดับที่ ห้า พลังรวมอยู่ ห้า ล้านนะครับ ห้าสิบหก ล้านนะครับ ก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไปเรื่อยๆนะครับ จากอันดับที่ร้อยนะครับกิวเราก็คือร้อยกว่าๆเลยนะครับ มาอยู่อันดับที่เจ็ดได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆสำหรับผมนะครับที่ทำกิว แอล ดี ขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็ยังเล่นเรื่อยๆนะครับ ยังเล่นเรื่อยๆ วันนี้ก็มีนี่ศึกดวลกิวด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ไปสู้กันนะครับศึกดวลกิวส่วนกิวเรานะครับเนี่ยอันดับที่เจ็ดนะครับเลเวลกิวอยู่ที่เลเวลห้านะครับ เร็วๆนี้ก็จะมีตำแหน่งว่าง สองสาม ตำแหน่งนะครับ ใครที่คิดว่าเล่นยาวๆในเซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์สาม แล้วก็กิวอ่าตรงของตัวเองไม่ค่อย active แล้วนะครับ ก็ขอมาเล่นด้วยกันได้นะครับสำหรับ กิล แอล ดี ของผมนะ เพราะว่าเราก็จะปักหลักเล่นกิลนี้ยาวๆนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้ยาวๆเหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ไว้ตรงคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับ กิล แอล ดี ของเรานะครับ เพราะว่า active นี่เต็มทุกวันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ คน on ทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็ มาเล่นกันได้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นด้วยกันนั่นเองนะครับ กิล แอล ดี ของเรานะครับ ต่อมานะครับเรามาอัปเดตตัวละครกันหน่อยดีกว่านะครับ ตัวละครอย่างเจนอสของเรานะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้ก็คือพลังอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น นั่นเองนะครับ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ปกติแล้วเราจะมาฟาร์มทักษะตรงนี้นะครับ ค่าพลังจะถึง หนึ่งล้านแน่นอนนะครับ ถ้าเราอ่าปั้นทักษะตรงนี้ แต่อย่างที่บอกเราเอากระป๋องม่วงไปลงกิจกรรมก่อนนะครับ อีกวันสองวันนะครับ ตรงนี้น่าจะเต็มแน่นอนนะครับ เราบอกเลยเราใส่สุดแน่นอนนะครับสำหรับ เจนอส วี สอง นะครับแล้วเพราะว่าเราไม่มีตัว ยู อาร์ ไม่มีตัวอะไรเลยนะครับ เราก็จะปั้นตัวนี้รอตัว ยู อาร์ หนึ่งตัวของเรานะครับ ที่เราจะเอานั่นเองนะ ทุกคนลองทายว่าตัว ยู อาร์ ที่ผมจะเอาคือตัวอะไรนะครับ เราทายได้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะเอา เจนอส ตรงนี้เป็นหลักนะครับสำหรับ เจนอส ของผมก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็คือสีดาวเหลืองนะครับสามดาวม่วงนั่นเองนะครับ ทรัพยากรตรงนี้หายากมากเลยนะครับ ทักษะอย่างที่บอกนะครับ เราปลดถึงทักษะสีม่วงแล้วนะครับ เดี๋ยวรอมาปั้นตรงนี้แล้วกันนะครับ ส่วนตรงแผ่นทักษะเราก็ใส่เป็นนี่นะครับ damage ต่อเนื่อง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็แทงทะลุหนึ่งชิ้นแล้วกันนะครับ ส่วนการ์ด buff นะครับ ก็อาวุธเฉพาะสามดาวนะครับ แล้วก็ตาเฉพาะยังเป็นสองดาวอยู่ เราก็พยายามเก็บเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่สายเติม เราก็ค่อยๆเก็บไปแล้วกันนะครับ เราจะต้องทำตรง ตาเฉพาะมันสามดาวขึ้นด้วยนะครับ เพื่อใช้ในการอัพตัวละครนั่นเอง ต่อมาอุปกรณ์ของเรานะครับสีทองหมดเลยนะครับ ขาดแค่เสื้อของเรานะครับยังไม่สวยเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ส่วนการ์ด buff ตรงนี้นะครับที่ผมสุ่มได้นั่นก็คือการ์ด buff ระดับฮีโร่นั่นเองนะครับ แต่ดวงไม่ดีอย่างเดียวคือได้ออฟเป็นป้องกันมานะครับ เราก็เลยเอามาใส่ทีมไม่บวกดาวให้มันนะครับ แต่ว่าออฟล่างของมันยังดีอยู่นั่นเองนะ เป็นออฟสีทองก็ค่า status ยังดีกว่าสีม่วงนั่นเอง แต่ไม่ได้อัพดาวให้มันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับอัพดาวให้ด้วยนะ เพราะว่าเป็นการ์ด buff สีม่วง แต่ว่าเป็น เอช พี เอช พี หมดเลย ส่วนทักษะพิเศษตรงนี้นะครับ นี่ฟังก์ชันพิเศษตรงนี้ ผมก็ทีมพิเศษอยู่ระดับสองนั่นเองนะครับ รอขึ้นระดับสามอยู่ อย่างที่บอกตาต้องเป็นสามดาวก็จะขึ้นระดับสามนั่นเองนะครับ ส่วนสายพิเศษนะครับ ตรงนี้เราก็อยู่ ขั้นที่หนึ่งเหมือนกันนะครับขั้นที่หนึ่งก็ค่อยไปศึกษาอีกทีแล้วกันนะครับส่วนที่สำคัญก็คือระดับพิเศษตรงนี้นั่นเองนะครับมันก็คือชำนาญไม่ย่อท้อนั่นเองนะครับผมก็ยังทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเงื่อนไขก็คือตัวระดับฮีโร่ที่เอามาใส่เป็นตัวสนับสนุนจะต้องสามดาวหนึ่งตัวนั่นเองนะครับเรามีฮีโร่สองตัวนั่นก็คืออ่าบูริพิซเนอร์แล้วก็แทงท็อปนะครับที่เป็นระดับ S นะครับเราก็จะปั้นแทงท็อปให้มันขึ้นสามดาวเราก็จะทำให้เจนอตของเราติดชำนาญไม่ย่อท้อได้นั่นเองนะครับก็ต้องรอก่อนนะครับเราปั้นแทงท็อปอยู่ตอนนี้โอเคประมาณนี้ครับสำหรับเจนอตของเราที่ค่าพลัง เจ็ดแสนห้าหมื่น นั่นเองก่อนจะไปดวลลานประลองนะครับเรา อ่าลูกกิวของผมบอกว่าอ่าตบหน่อยนะครับลองกิวสองคนนะครับมาผมขอตบลองกิวสักสองคนก่อนนะครับก็คือมีพี่ก๊อตกับอ่าหมอจูนะครับมาตบพี่ก๊อตก่อนแล้วกันนะครับพี่ก๊อตโอ้โหมีเฟย่าเปลวไฟนะครับมา จะเป็นยังไงนะครับสำหรับพี่ก๊อตคนนี้โอเคเริ่มเกมมานะครับเราได้เปิดก่อนด้วยโซนิกนะครับฝังสีเงาไปที่ปู่บอมนะครับติดไม่ย่อท้อไปแล้วนะครับแต่ว่าเขามีโล่เฮลไฟเฟรมสีอ่าเปลวไฟด้วยนะครับโคตรเท่เลยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับบาคุซันของเราขอโอ้โหกระเบื้องผ่าไปยังหวะนี้ทุบกระเบื้องไปไม่แตกนะครับโล่ไม่แตก ปั้นอย่างเบาเลยนะครับพี่ก๊อตอือหือปั้นสุดมากนะครับเฮลไฟเฟรม แต่ว่าเขาเหมือนจะมีลูกแก้วหรือมีอะไรอยู่นะครับก็ต้องรอดูกันนะว่าเขาจะมีเฮลไฟเฟรม ยู อาร์ หรือเปล่าแต่ว่าจังหวะนี้เจนอสของผมขอระเบิดปืนจักรกลไปสี่ล้านสี่แสนหายไป สี่ตัวทุกคน <laughs> โอ้โห เจนอสของผมตัวเดียวนะครับหายไปสี่ตัวเลยทีเดียวนะครับทุกคน มาต่อนะครับเทิร์นที่สองนะครับโซนิกก็ขอฝังสีเงาใส่เจนอสติดไม่ดับไม่ดิ้นไป แล้วก็โซนิกของเขาก็ฝังสีเงามาที่ซุยริวไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับซุยริวของเรายังยืนไหวขนาดไม่ได้ปั้นแล้วก็ผ่ากระเบื้องไปจังหวะนี้นะปิดเกมไปเลยนะครับบาคุซันหลองของเราก็ยังมีประโยชน์อยู่นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่ทำคลิปนั้นก็คือไม่ได้ปั้นเลยนะครับสำหรับบาคุซันมาอีกสักรอบแล้วกันนะครับอีกสักรอบแล้วกันหมอจูเหรอทุกคนดูหมอจูก่อนนะครับ มีเฮลไฟเฟรมแต่ว่าเขาเอา อ่าตัวอย่างซุยริวออกนะครับเขามีซุยริวด้วยนะครับมาเอาแค่นี้เหรอหมอจูมาเจอกันหน่อยนะครับอ่อนข้อให้เราแล้วนะเนี่ยก็คือมีแค่เฮลไฟเฟรมตัวเดียวนะครับมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่าขอฝังสีเงาใส่เฮลไฟเฟรมก่อนแล้วกันมาฝังสีเงาไปโอ้โหไม่ตายอ่ะทุกคน ไม่ตายแล้วก็เขาโอ้โหปาน เพลิงนะครับโอ้โหปานตะวันดีกว่านะครับปานตะวัน ขบวนท่าที่หนึ่งนะครับไม่รู้ว่าไฟไหม้มาจังหวะนี้นะครับ แถวหน้าตายไปเกือบหมดนะครับแล้วก็ระเบิดปืนจักรกลไปหนึ่งล้านสี่แสนโอ้โหแล้วก็ติดเผาไหม้กันเผาไหม้เกือบตายแล้วแค่ตัวเดียวเองนะครับอือหื จังหวะนี้เจนอสติดเผาไหม้แล้วก็เออเผาไหม้ตายหมดเลยนะครับไม่ได้เล่น <laughs> ไม่ได้เล่นเลยนะครับ <laughs> ก็คือตัว ยู อาร์ มันโกงกว่ากันเยอะเลยนะครับโกงกว่ากันเยอะเลยมานะครับเราบอกแต่ต้นคลิปแล้วนะครับว่าเราจะมาดวลใน arena นะครับนี่ arena ของเราก็อยู่อันดับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเรามาดันใน arena กันสักหน่อยดีกว่านะครับเขามีปู่บอมมีเจนอสมีโซนิกแล้วก็มีน้องงูเมลูซ่าวะทุกคน โอเคนะครับมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ แล้วก็ เข้ามาสู่ turn ที่หนึ่งกันหน่อยดีกว่านะครับ turn ที่หนึ่งเราได้เปิดก่อนนะครับแล้วก็ฝังสีเงาไปที่เจนอสนะครับจังหวะนี้ ติดไม่ดับไหมไม่ติดว่าเลือดเขายังเยอะอยู่นะครับแล้วก็โซนิกฝังสีเงามาที่มูเมงไรเดอร์ของเราแต่ไม่เป็นไรมูเมงเราขอ buff กระหน่ำให้เจนอสหนึ่งครั้งก็พอนะครับ ตายไปแล้วนะมูเมงแต่ว่า ภารกิจของมูเมงก็คือ buff เจนอสมาแล้วครับระเบิดปืนจักรกลจังหวะนี้สองล้านแปดแสน damage นะครับเจนอสติดไม่ดับไปแล้วนะครับแล้วก็น้องงูนะครับตายไปแล้วนะครับเมื่อกี้โดนท่าผ่ากระเบื้องของบาคุซันของเรานั่นเองนะครับโอ้โหเขามีเจนอสอาวุธเฉพาะสามดาวด้วยนะครับแต่ว่าไม่มี damage เลยนะครับอะไรเนี่ยอาวุธเฉพาะสามดาวเสียของหมดนะครับยิงมาไม่มี damage แล้วก็เข้าสู่ turn ที่สองครับโซนิกของเราก็ขอฝังสีเงาไปอีกหนึ่งครั้งแล้วก็เจนอสลงไปนอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็โซนิกฝังมาที่ฟินิกแมนเหรอก็นอนลงไปนะฟินิกแมนของเรานะครับมันง่วงตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วก็ซุยริวเตะมาติดไม่ย่อท้อนะครับปู่บอมของเราแล้วก็บาคุซันขอท่าผ่ากระเบื้องอีกหนึ่งทีนะครับไม่ค่อยแรงเท่าไหร่น่าจะติดคูณหนึ่งคูณสองนะแต่ว่าไม่เป็นไรเจนอสของเราขอยิงไปแล้วกันสามล้านหนึ่งแสน damage นะครับ แถวหลังหายไปหนึ่งตัวแล้วก็ซอมบี้แมนก็ลงไปนอนเหมือนกันนะครับจังหวะนี้ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาตีธรรมดาใส่บาคุซันติดกระดูกหักสีแดงไป แล้วก็โซนิกก็น่าจะฝังสีเงาใส่ซอมบี้แมนลงไปนอนอีกหนึ่งครั้งนะครับบอกแล้วง่วงก็ไปนอนเลยน้องๆนะครับแล้วก็นกฟินิกแมนของผมก็บอกว่าง่วงเหมือนกันนะครับลงไปนอนอีกหนึ่งคู่หนึ่งตัว มานะครับซุยริวเตะมาที่ปู่บอมนะครับหายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ไม่เป็นไรท้าผ่ากระเบื้องอีกหนึ่งรอบเอ้ยติดโล่ไม่ย่อท้อว่ะชำนาญไม่ย่อท้อว่ะทุกคน อือหือนี่แหละนะครับสิ่งที่เจนอสของเราอยากได้ก็คือโล่ชำนาญไม่ย่อท้อนี่แหละนะครับก็คือยังทำไม่ได้นะครับทำได้แค่โซนิกของเรานั่นเอง มายังเข้าสู่ turn ที่สามถือว่าหนาจัดๆถือว่าหนามากเลยนะครับทีมนี้คิน จี เอ็กซ์ ดี เหรอ แล้วก็ฝังสีเงามาใส่ฟินิกแมนของเราตายไปเลยนะครับรู้สึกว่าฟินิกแมนจะตายเร็วกว่าตัวอย่างซอมบี้แมนนะ มาไม่เป็นไรครับ turn นี้เจนอสของเราขอระเบิดปืนจักรกลหนึ่งล้าน damage โอ้โหโซนิกไม่ตายอีกเฉยเลยนะครับแต่ว่าโล่ไม่เหลือแล้วนะครับเขามีซอมบี้แมนนะครับอาวุธเฉพาะสามดาวด้วยอย่างเท่อย่างสวยเลยแต่ว่าไม่มี damage บาคุซันของเราตายไปไม่เป็นไรนะครับยังเข้ามา turn ที่ห้าได้อยู่ด้วย passive ของมันนั่นเองนะครับแล้วก็โซนิกของเราโดนฝังสีเงาไปไม่เป็นไรครับเลือดเราเยอะอยู่แล้วก็หิวเลือดขึ้นมาเต็มหลอดนะครับแต่ว่าซุยริวของเราเขาแรงมากเลยเตะมาจังหวะนี้บาคุซันตายไปเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรเจนอสขอระเบิดปืนจักรกลจังหวะนี้หนึ่งล้านห้าแสนโลปุบอมก็เอาไม่อยู่อ่ะทุกคน โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับถ้ามีอะไรอัปเดตเข้ามาเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม